มันหาซื้อพลิกแผ่นดินเลยไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ไปตามหานะคะ แต่ว่าหาไม่เจอเลยมันเป็นตัว rare มากๆอะไม่ถ้ามีคนหาไอ้แกได้แกทำยังไง
นี้เลย ฉันจะยกรถแมคคาเรนให้ไปเลย
ไปแอบให้ทัดกันแกต้องรักฉันมากๆแน่นอน
ฮ่าฮ่า Shark Scale UX 15
หาให้ทัดได้แล้ว
Oppa Thuchy.
อาจุมม่า เขายึดช่องทัชชี่เองเหรอคะทุกคน วันนี้เขาจะมาเซอร์ไพรส์ทัชชี่ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทัชชี่เป็นแบบเบทูเบอร์ของจริง อินกับเบเบดมากใช่ปะแต่มันจะมีอยู่เบเบดอยู่อันนึงที่มันหาซื้อไม่ได้เลย แต่ทีมงานของเรามีนะคะ คือตัวนี้ Shark Scale คือตัวเนี้ยทุกคนมันหาซื้อพลิกแผ่นดินเลยไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ไปตามหานะคะ แต่ว่าหาไม่เจอเลยมันเป็นตัว rare มากๆอ่ะเขาก็เลยกะว่าจะเซอร์ไพรส์นาง แต่ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไงดี อยากทำ Shark Scale ออกมาต้องไปลองดู แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าทัดมันบ้าเบเบดขนาดไหน เปิดกลุ่มเบเบดให้คนดูดูหน่อย เปิดกลุ่มเบเบดให้คนดูดูหน่อยครับ
ดูทำไม
อยากให้คนดูเห็นเป็นคลิปเปิดกลุ่มเบเบด
แล้วคือกล่องอย่างใหญ่
ก่อนไอรอนแฟนด้วย นี่ไงอันที่ใช้เล่นประจำอันที่มีทั้งหมดจริงๆเยอะกว่านี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
13 14
พี่เล่นคนเดียวสองตัว
ใช่ก็ซ้อมไง ชูดซ้อมทุกวันนะมันหยุดไม่ได้พวกเนี้ย
แล้วตัวนั้นได้ยังนะ Shark Scale อ่ะ
ยังไงมันไม่มีขายห้างไม่มีขาย
ถ้าได้ Shark Scale มาแกจะทำยังไง
ก็จะใช้เป็นตัวหลักก็จะใส่แถวหลังนี้เลย
ไม่ถ้ามีคนหาไอ้แกได้แกทำยังไง
ฉันจะยกรถแมคคาเรนให้ไปเลย
โอ้ที่นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครจะโง่ทำอย่างนั้นล่ะ
แล้วพี่จะทำยังไง
ฉันจะ
เขาจะส่งคนไปหาทั่วราชอาณาจักร
เหรอ
แต่ว่าถ้าต้องมีเงินรางวัลหรือว่าอะไรรางวัลให้เขาก่อนจูงใจ
ถ้าหามาให้ได้เอามือหนึ่งเท่านั้นนะไม่เอามือสองนะ
มือหนึ่งเลย
ของใหม่นะของใหม่เลยเหรอ
ของใหม่เลย
ฉันให้เงิน 5,000
แล้วถ้ามือสอง
ไม่เอาฉันจะเอามือหนึ่งฉันจะไม่เล่นของมือสองฉันจะเปิดซิงคนแรกเดียว
5,000 บาท
ชูดปุ๊บเลือดออก
ดิวเลยปะ
แกจะหาได้มันหาไม่ได้หรอก
เขาไม่รู้ว่าเขาจะหาได้หรือเปล่าแต่เขาจะส่งคนไปหาให้ได้เติมศูนย์เข้าไปหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
5,000 บาท
50,000กูไปเล่นอย่างอื่นไม่ต้องเล่นเบเบ้หรอก
โอเคทุกคนใครหา Shark Scale ให้ทัดได้นะเอาไปเลย 5,000 บาทนี่เขาประกาศให้เลย
เอา
ทำไม
ถ้าเกิดมันมาหลายคนนะ
เอ้าก็ทุกคน 5,000 บาทหมดเลยไง
ก็เฮียแล้วก็เอาแค่ตัวเดียว
คนแรกเท่านั้นที่จะได้ไป 5,000 บาท
ออกใหม่เท่านั้น
มือสองไม่เอาทัดจะเปิดซิงคนแรก
ไม่เอาจะเปิดซิงเล่นครั้งแรกปุ๊บเลือดพุ่ง
คมเลยเนาะ เหมือนที่บอกเลยใช่ไหมทุกคนคือมันตามหามานานแล้วถ้าใครหา Shark Scale เจอนะคะ 5,000 บาทเอาไปเลยแต่ตอนนี้เขาต้องไปหาให้มันก่อนเพราะเขาก็อยากได้ 5,000 บาทเหมือนกัน
ไม่บอก
วิธีนี้แหละน่าจะรอดเขาจะสร้างเบเบดให้ทัดเองเพราะเขาหาไม่ได้หรอกทุกคนอันเนี้ยเขาลอง search หลายที่แล้วมันไม่มีขายนะเขาจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นกับฝาขวดน้ำนะแล้วเขาก็เจาะรูเลยเราจะทำงานกรีดตรงกลาง แล้วเราก็เสียบไม้ลงไปได้แล้ว ใช้เบเบดไหม แล้วเรา 3 2 1 go shoot อุปกรณ์ครบแล้วทุกคน มาเริ่มกันเลย เขาทำไม่เป็นหรอก แต่เขาจะทำเบเบดให้พูดให้ได้
ฉันจะทำเบเบไทยพู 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 เบเบไทยพู เบเบไทยพู เบเบไทยพูเบเบไทยพู ฉันจะทำเบเบไทยพู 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 เบเบไทยพู เบเบไทยพู เบเบไทยพูเบเบไทยพู ฉันจะทำเบเบไทยพู
เริ่มแรก เอาแบบมาทาบ
แล้วก็วาดตามเลย
เราจะได้โครงประมาณนี้ ใส่รอบได้ไหมชึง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 เราต้องตั้งกระปากกาขนาดนะทุกคน ถ้าเราไม่ตั้งปากกาขนาดมันจะทำไม่ได้ทำเบเบดให้พูมันยากมาก ชึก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 ตัดตามเลย ได้กรอบแล้วเบเบดมันจะมีแกนกลางทุกคนเราต้องทำแกนกลางด้วย หาอะไรกลมๆมาแล้วก็วาดตามเลย ได้แล้วเราจะได้2ชิ้นส่วนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหน้า อันนี้ก็คือตัวกลาง เราจะเอาอันนี้ไปแปะกระดาษลังค่ะทุกคน เพื่อสร้างแกนที่แข็งแรงของเบเบดให้สามารถหมุนได้จริงและใช้งานได้จริง เป็นชักสเกลที่แท้ทรู เราจะเอาอันนี้นะทุกคนแปะลงไปที่กระดาษลัง หรืออะไรก็ได้ที่แข็งๆอย่างนี้ แล้วก็ตัดตามรูปเลย
เราก็วาดทาบเลย
ตัดตามรอย ได้แล้ว โอเค เราได้ชิ้นส่วนแล้วนะคะ แล้วก็วงกลมอีกอันนึง ได้แล้ว ได้2ชิ้นส่วนแล้ว เราจะเอา2ชิ้นส่วนเนี้ยนะทุกคนมาประกบกับกระดาษ A4 ที่เราตัดไว้ตั้งแต่แรก เราจะประสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน ใช้กาวเลย จะเอา2ส่วนนี้ประกบกัน ให้หนึ่งตรงกลาง จะได้ชิ้นส่วนแบบนี้เบเบดอ่ะมันก็ต้องมีตรงหมุนแล้วมันจะหมุนได้อ่ะมันก็ต้องแหลมแล้วก็แข็งแรงเราจะ DIY โดยการใช้ไส้ปากกาข้างในที่มันจะมีแท่งตรงเนี้ย เลือกมุมแกนกลางสุดโอเคเลยประมาณนี้แหละ แล้วจะตัดแค่ประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ย อ๋อเราจะใช้กาวร้อนอ่ะผนึกก่อนเดี๋ยวน้ำหมึกมันออกมานะปิดผนึกซะ เสียบเข้าไปเลย เราจะตัดกระดาษนะทุกคนมาแปะขอบเบเบดเห็นไหมว่าขอบเบเบดตอนนี้มันไม่สวยอ่ะมันเป็นแบบรูๆเต็มไปหมดนะคะเราจะเอากาวนะคะทาบทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็เอากระดาษที่เราตัดมาตอนแรกมาทาบตรงนี้เพื่อเราจะระบายสีแล้วก็ทุกคนเห็นแท่งปากกามันไม่สวยนะทุกคนเราจะใช้กระดาษอะไรก็ได้เลยมาพันตรงนี้ให้คุมทั้งหมดเริ่มเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ คล้ายไหมทุกคนเริ่มเหมือนเบเบขึ้นทุกทีต่อมานะทุกคนเราจะทำการ paint ทุกอย่างให้เหมือนกับ Shark Scale เราจะเอาที่ชุดนะคะทาบลงไปเลยแล้วเราก็จะเอาคัตเตอร์นะคะตัดให้เป็นรูเลยตามรอย เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ ชึดนี่เฮ้ยเสร็จแล้ว Shark Scale อ่ะให้เทียบกันชัดๆเลยทุกคนเหมือนปะ
มาก
3 2 1 go shoot go เฮ้ยได้ 3 2 1 go shoot อันนี้เขายิงเบานะทุกคนกลัวมันกระเด็นออกจากโต๊ะ 3 2 1 go shoot นี่เราจะใส่กล่องเขาซื้อกล่องจากทีมงานมานะ เสร็จแล้ว Shark Scale ไปแอบให้ทัดกันแกต้องรักฉันมากๆแน่นอน
เป็นไง อะไรอีกอะฉันช่วยแบบ B-side เลยนะเนี่ย
มีของมาเซอร์ไพรส์เขาหาให้ได้แล้ว อย่า
ยังไม่ทันได้เลย
รักไหม
รักเบเบดมากเลย
รักคนเอามาให้ไหม
พูดมา เธอที่สุดเลย นี่เธอหามาให้ฉันได้จริงๆใช่ไหม
ทำไม
มากินอะไรมา เข็มตีลา
มองเขียนแบบนี้เหรอ
เอาเขามองอย่างนี้ทั้งซีรีส์เลย
พ่อครูไม่ได้มองเข็ม ไม่จริงพ่อครูหนูไม่ได้มองเข็มด้วยสายตาพี่พีมองเข็มด้วยสายตาแบบรักใคร่
พ่อคู่อะมองแบบนี้แต่อาจจะแบบตัวสูงไงแล้วเข็มอยู่ข้างล่างแต่ว่าเข็มอยู่ข้างบน อันนี้แหละเขาตั้งใจหามาให้แก 5,000 บาทโอนมาเลยนะ
โอนก่อนป่ะพี่
โอนก่อนโอนก่อน
โอนก่อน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 
ดูอ่ะของแท้แบบของใหม่เปล่า
มือหนึ่งแน่นอนหนูตึกประกัน
เฮ้ยทำไมแกะมาแล้วอ่ะ
ก็เช็คของมา
ใช่ <laughs> เหรอวะ
ต้องเช็คของอยู่แล้วนี่
ไม่ไปทำอะไรมามันขี้มุกไหล
กินมา
อะ
กินไหม
ไอ้เหี้ยไอ้ข้าขี้บอก
อุ้ยแล้วรังเกียจที่มูเขาเหรอที่เมื่อก่อนเช็ดให้ตลอด
กูว่าเช็ดทิชชู่ไหมกูไม่มาเอามือมันล้วงให้หรอกเดี๋ยว มาจากไหน
จริงๆอ่ะเข็มมันต้องอยู่ระดับนี้ไง
ก็ย่อลงก็ย่อไป
ทำไมต้องแบบนี้มันแปลกๆ
ฉั
พี่ขย่งนี่ไม่ขย่ง
น แกย่อ นี่เธอไปหาซื้อมาให้ฉันได้ จริงๆเลย
เข็มซื้อมาให้พ่อครู
เข็มมัน อ่อยขนาดนี้เลยเหรอไม่นะอันนี้คือดูแบบอยากได้อยากโดนมากเลย เปิดเลยฮ่า Shark Scale UX 15
หายได้แล้วไม่ถ้ามีคนหายแกได้แกทำยังไง
ฉันจะยกรถแมคคาเรนให้ไปเลย
ไปแอบให้ทัดกันแกต้องรักฉันมากๆแน่นอน
UX 15
หายได้แล้ว Shark Scale ไหม
Shark Scale Shark Scale บ้าอะไรมาถามจริง
หุยเนี่ย
โอ้โห
ลายฉลามโอ้โหใช่เลย
พวกมึงนี่คือกะรวยเลยอ่ะ คือกะรวยข้ามไปข้ามคืนมึงไปหลอกขายมาปะเนี่ย อะไรเนี่ย
มันชูได้จริงนะ
มันไม่ได้
ชูได้นะลองก่อน
ไม่เอาสนามพังเนี่ยมันเป็นหมุดอะไรไม่รู้เนี่ยเหล็กมันใช้ไม่ได้
ทำมาจากปากกาน้ำเงิน
คิดว่า มันใช้กับสนามเบเบดได้หรือไง เราเลี้ยงหมู สนามนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นพลาสติกมันโดนเหล็กแล้วเดี๋ยวมันถลอกเห็นปะเนี่ย
งั้นเขาจะสลับให้แกแล้ว
สอบอะไร
สนาม
สนามไหนสนามไหน
เข็มทำมาให้พ่อครู
ไหนล่ะสนามที่เธอทำมาให้
พ่อครูขาเป็นไร
ฉัน ขาจะไม่ไหวละ
และนี่ก็คือสนามที่ เข็มตั้งใจทำมาให้พ่อครูเลย
เข็ม เข็ม มึงมาทางไหนเนี่ย มึงขับทางไหน
เข็มมี
มึงพอแล้ว มา Ready set 3 2 1 go ชุด
เอ็มจะตายดีได้จริงหมดแน่นะเว้ย
กระโดดขึ้นมาได้ไงวะ โอ้โหหยุดหมุนเร็วมาก
เขาทำมาแข่งกับแกทำมา2ตัว Shark Scale vs Shark Scale
เหมือนเป็นอย่างถ่ายเอกสารมา ถ้าฉันชนะแกต้องไปหาซื้อ Shark Scale ของจริงให้ฉัน แต่ถ้าฉันแพ้
แกต้องจ่ายเงิน 5,000 ให้ฉันโดยไม่มีข้อแม้
ไม่ ฉันจะทิ้ง
อุ้ยได้แกต้องจ่ายเงินให้ฉันนะฉันชนะฉันเป็นคนเลือกข้อตกลงเอง
โอ้ยกูต้องมาซื้อด้วยกูจะซื้ออันนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ย
Ready set 3 2 1 go
3 2 1 go
อะไรของเขา
อันนี้ของแก ว้ายแกแพ้ว้ายแกแพ้โอ้โหโคตรอันตรายดูดิเห็นปะเนี่ยบุ๋มเลยนะเป็นทะลุเลยนี่ด้วย นี่ด้วย
สนามไปเกือบพังแล้วครับ
ใช่ผมไม่ต้องแข่งหรอก หยุดเล่นสัก นี่ไงแค่ดูแกท่านแป๊บเดียวเองเป็นไรมั้ย
Ready set
มาอยู่ที่ชอบอยู่ฝั่งนี้วะ
3 2 1 go
โอ้ ไอ้ อันนี้ของแกดิ
Ready set
3 2
3 2 1 go
1 go เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนของใครวะ อันนี้หยุดก่อนอันนี้ของ อันนี้ของฉัน3 2 1 go อันนี้หยุดก่อน เฮ้ยของฉันอีกแล้วอะไรวะ 3 2 1 go
3 2 1 go
ฮ่าฮ่า อันนี้ของแก แกแพ้
แพ้แล้วเหรอ
แกแพ้แล้ว
เฮ้ยพี่ทำไร
นี่มันเล่นได้จริงเลยนะ
พี่น้ำหนึ่งทำตั้งนาน
กะว่าจะเซอร์ไพรส์นาง
แกนที่แข็งแรงของเบเบดให้สามารถหมุนได้จริงและใช้งานได้จริง
พี่น้ำหนึ่งทำตั้งนาน
เป็น shark scale ที่แท้ true
เบเบด Baby Shark
โอ้โหแล้วมืดเชียว
ตามนั้น
พี่น้ำหนึ่งอุตส่าห์ตั้งใจทำ
มีของจริงไหมค่อยมาเรียกไป
เจอแล้ว นี่ทันโยนทิ้งลงมาข้างล่าง เละเลย อย่าเขาต้องไปหาของจริงให้นางให้ได้เว้ย ก็เข้าใจแหละทำไมถ้าถึงไม่ชอบ มันเล่นไม่ได้จริงนะ มันเล่นได้แป๊บเดียว แล้วก็คงไม่กล้าไปแข่งกับใครไปอวดใครทั้งนั้นอ่ะ วันนี้ไปแหละ ไปหาเบเบให้ทัดก่อน
ของเรา
เป็นกำลังใจให้อาจุมาด้วย บ๊ายบาย ไปกดไลค์ช่องอาจุมาด้วยนะคะ
โอปป้า and อาจุมามี เชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียวชีสพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุมม่ามีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้